หือ แม่นหยัง เดี๋ยวอาตมากินเฮียนนี่ก่อน อาตมาก็สิไปเฮียนนั่นดอก มาได้เรื่องดอก โอ๊ย ยังไม่มาส่งสีกอ่ะ เห็นแต่มือแบบๆ อยู่ อาตมาบ่อิ่มดอก สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่อง ช่องหยัง โอ๊ย เบิ่งหน้าก่อน
เดี๋ยวมันหลายช่อง
โอ้ย หลายช่องหลายข่อยก็วิน กินกับช่อง
กินกับแพท
อ๋อ โอ้ย กินกับแพท กินกับแพทจ้า พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ย นี่ละข่อยวินแล้วเด้อมื้อนี้
กินอะไรล่ะยาย พามากินต้มเส้นตีนไก่นะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ ข่อยหลงโซน ข่อยหลงโซน
อันนี้ยังก่อ อันนักแสดงรับจ้างวะ
รับจ้างหยังบ่ได้พอสลึง รับจ้างกิน
รับจ้างกินเนาะ
โอ้ย วาสนาดีพี่น้องค่ะ
ค่ะ เกิดมาไปไสก็ได้กิน
โอ้ย ให้ค่ายาสีฟันกับใครอยู่นี่ พี่น้อง
แล่น แล่นส่องนั่นส่องนี่อยู่อีเวนต์
อีเวนต์ ตะเลียนตน
พี่น้องค่ะ
เช้านี้ก็กินช่อง กินกับแพทเด้อจ้า ช่องกินกับแพทตอนเที่ยงอาตมาสิไปกิน
เที่ยง
<laughs> ช่องกินกับพลอย อาตมามีงาน ช่วงนี้
งานหลาย
ช่วงนี้กินกับช่องแพทซะก่อน
งานหลาย
ตอนเที่ยงอาตมาก็สิไปต่อเด้อโยมเด้อ
นั่นล่ะ
เอาดอกไม้ข่อยมา ข่อยบ่ได้ใส่ดอกไม้ข่อยไข่แท้มื้อนี้
เกิดมาวาสนาดีเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินจนวิน หลงหัวหน้าลูกเด้อนี่ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ข่อยไข่แท้มื้อนี้ อ่ะ มาแซ่บๆ นะน้องแพทนะแม่นวลคือเก่าเด้อค่ะ
ลุยค่ะ
จ้า
อุ้ย เส้น
นำเหนือมื้อนี้ได้ผักกาดคือเก่าจ้ะ แล้วก็ได้บักเฟี้ยงมาสองหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ
บักเฟี้ยงจังใด มะละหวาน
ฮะ
มะละหวาน
เอ้า แม่ค้าบอกว่าจั่งซั่นติ
เออ แม่ค้าบอกมะละหวาน
เอามาคือบักเฟี้ยงเด้อพี่น้อง บักเฟี้ยงแหม บักเฟี้ยงบ้านเฮาแหม เป็นเหลี่ยมๆ นี่แหม มะละหวานติแพท เอา ข่อยว่ามันบักเฟี้ยง แม่นบ่พี่น้อง
เอามีหอดหนาม
เออ มันมีหอดหนาม
เจ้าคือเอาหนามมาให้ข่อย
พี่น้องมักหยัง <laughs> หมากเฟี้ยงคือหมากมะละหวานบัด มันคือบักเฟี้ยงแท้
มะละหวาน ทางเขาค้อบ่ ร้อนๆ เลยค่ะ
แซ่บ ขาไก่ พี่น้องค่ะ ขาไก่ ว่ามา
มันสิบ่ปักปากข่อยบ่ เอ๊ะ มันมีหนามไหม
เออ เดี๋ยวลองก่อน
โอ้ย มันมีหนาม
มาลาอย่างไม่น้ำอ่ะ
หวาน
เด้อ แส อ๋อเหรอ
เยอะ
คือบักเปี้ยงบ่
รสชาติไม่มีอะไรเลย
อย่างพี่น้อง กรุบกรุบ
แขวว่าดีกินบ่ได้ เพิ่นก็สิว่าคือบ่หั่นก่อนนี่ล่ะ
กรอบกรอบ เอาห้ามบรูเดี๋ยวห้ามไม่เคยกิน <laughs> รสชาติอ่อนๆจ้ะ
มันเอากินกับอีหยัง
มีรสชาติ 5% ถึง 10% กินกับอันนี้ก็ได้มันแซ่บอยู่
รสชาติแบบนี้
แซ่บอยู่ด้วยเหรอแพะ แต่ว่ากัดยาก ห้ามรุ่นสิหั่นอยู่ดอกพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อเกิดมา
ไปพ้ออยู่ หน้าโรบินสันเขาเจ้าขาย
จำพ่อบ่หั่นไปหยังแม่ว่ามันสิกัดไง แซ่บอยู่
เบิ่งทรงคือสิกรอบบ่ติ
นี่ค่ะ น้ำซุปแซ่บๆพี่น้องค่ะ แม่ว่าถาดอยู่ไกลบ่มื้อนี้แม่คือได้ยืดคอยาวๆ
ไกลอยู่เด้
เลือดหยังคือแซ่บอ่ะ
เลือดไก่
เจ้า
ถาดอยู่ไกลอยู่ยายแต่ว่าปกติเฮาใส่มือเนาะเฮาสิได้เสีย อันนี้เฮาใส่ช้อน
จ้ะ
เฮาต้องยืดคอไปหาช้อน
เลือดแซ่บๆบ่ค่ะ
บรรยากาศฝนตก ต้มเส้นตีนไก่จ้ะ
กินกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำน้องแพทและแม่นวลคือเก่าจ้ะ เอาอีกก่อน แม่งคือแซ่บจ้ะ ฝนตกดีดีพี่น้องค่ะ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่บุ ลางหม่องก็สิแห้งสิแล้งเบิดจ้ะ บ้านแม่นวลตกติดต่อกันเป็นเดือนล่ะ
ตกทุกวัน
ขาไก่ เปื่อยเปื่อยพี่น้องจ๋า เปื่อยเปื่อยนัวนัว
แช่น้ำด้วยพี่น้องค่ะ
อื้อหือ แซ่บ ไม่อย่างแพ้
หัว
ว่าอยู่ดีๆก็อยากหัวก็ดีแหละ
ว่าจะเป็นบ้าหรือวะ
น้องผักกระ แซ่บ พี่น้องแล้วเฮ็ดเบิ่งได้อจ้ะแซ่บแซ่บ ก็เฮ็ดบ่ยากปานใดเนาะน้องแพทเนาะ
แม่นง่ายๆจ้ะ
หือ แม่นหยัง เดี๋ยวอาตมากินเฮียนนี่ก่อนอาตมาก็สิไปเฮียนนั่นดอกบ่ได้เรื่องดอกโอ๊ยยังแม่นมาส่งสีกเนาะเห็นแต่มือแบบๆอยู่ อาตมาบ่อิ่มดอก โอ้ยเนาะ
ก็เหรอ
ซื้อตนเจ้าของได้บัด
ก็เหนียวกิ้วถ่า
ซื้อตนเจ้าของได้ไปนอนก็แบบ
หัวข้อ
มันอยากหัวเนาะเรื่องกินเฮียนนั่นเฮียนนี่อยู่มีผักก็บ่บอกข่อยตัว
ให้มือละแปดกิบแล้วกัน
ขาตัวบ่ได้พอจะถึงก็ว่าเว้าเด้อ
ไม่ได้กินนี่เด้อ
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาคืออิหยังนี่ล่ะ
นั่นต้องให้ว่าเลี้ยงแม่ไง บ่ให้อดให้อยาก
อย่าจมมาลูกมาเลี้ยงเด้อพี่น้องค่ะ บัดเขาได้เลี้ยงมาซั่น
ถามอย่างเดียวกินหยังมื้อนี้
เฮียนนั่นอย่ากินคือเฮียนนี่เด้อ
สั่งได้เลยว่าสิกินหยังมาเด้อ ต้องเอาใจเด้อเดี๋ยวเรามากินน้ำ
ต้องเอาใจไว้จ้ะ บ่มีหมู่จ้ะ บ่มีหมู่ก็บ่แซ่บพี่น้องค่ะ แม่แซ่บอันนี้อยู่เด้แพท แต่ว่ามันกัดบ่เข้า
แม่น มันต้องตัด
คนบ่เคยเนาะ นึกว่าสิกรอบๆ กัดเข้ามา
น้องก็บ่มากินนำแล้วพี่น้องคะ เขาเปิดช่องแล้ว ฝากติดตามน้องพลอยนำเด้อจ้ะ กินกับพลอย
เดี๋ยวนี้แม่นวลไปกินเลี้ยวเบิ่งหน้าซะก่อน หลงแล้วจ้ะ วินแล้ว
YouTube Facebook ชื่อเดียวกันนะจ๊ะ กินกับพลอย ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ฝากลูกสาวเนี่ยจ้ะ ช่องกินกับแพท ช่องกินกับพลอยจ้ะพี่น้องค่ะ
นี่ฮะ กดนับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินหมูมากกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ